เสี่ยแขก ฉุน ประกาศขาย แสนชัย ห้า ล้านเผยไม่รู้เตรียมขึ้นต่อย บัวขาว หลังจากเกิดกระแสความฮือฮาในวงการมวยไทยเมื่อคู่มวยในฝันเพื่อนรักเหลี่ยเหลี่ยมโหดอย่างบัวขาวบัญชาเมฆและแสนชัยมวยไทยยิมเตรียมขึ้นเวทีฟาดปากกันโรงแรมรอยัลคลิฟบีชในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีในวันที่ สี่ พฤศจิกายนภายใต้การจัดของ บี เค เอฟ ซี โดยเพจ Facebook บัวขาวบัญชาเมฆยืนยันเองว่าต่อยจริงเจ็บจริงไม่มีออมมือพร้อมรับค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์นักมวยไทย ยี่สิบ ล้านบาท ล่าสุด เสี่ยแขก สมชายเทศรุ่งเรืองเจ้าของค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสุดฉุนประกาศขายสิทธิ์ของแสนชัยมวยไทยยิมจำนวน ห้า ล้านบาทหลังเจ้าตัวมีปัญหากับทางค่ายในหลายๆเรื่องใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยโดยเจ้าของค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเปิดเผยว่าในช่วงที่ผ่านมาตนขอให้แสนชัยมาช่วยสอนนักมวยในค่ายสอนชาวต่างชาติแต่นักชกจอมเก่าวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้ชอบบ่ายเบี่ยงขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าแสนชัยเตรียมขึ้นชกกับบัวขาวในไฟท์พิเศษช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ทางเสี่ยแขกบอกว่าตนไม่ได้รับรู้เรื่องดังกล่าวเลยแถมเวลาแสนชัยไปชกที่ไหนค่าย พี เค ไม่เคยไปหักค่าตัวมาเลยสักบาท เสี่ยแขกกล่าวในตอนท้ายว่าจากกระแสข่าวที่ออกไปนั้นทำให้ค่าย พี เค โดนเกรียนคีย์บอร์ดกลด่าเป็นจำนวนมากซึ่งหากเกินขอบเขตตนยืนยันว่าจะดำเนินการฟ้องร้องไม่รับกระเช้าไม่รับคำขอโทษขอเป็นเงินเท่านั้นเพื่อเอาไปทำบุญหากใครวิจารณ์จนค่ายเสียหายก็เตรียมรับหมายศาลได้ ทั้งนี้หากย้อนกลับไปเมื่อเกือบสิบปีก่อนหน้านี้เสี่ยแขกตัดสินใจซื้อตัวแสนชัยจากนายหัวสิงห์จำนวน เจ็ดแสน บาทเพื่อนำสุดยอดนักชกรายนี้มาอยู่ภายใต้การดูแลของค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมจนปัจจุบันแสนชัยกลายเป็นสุดยอดนักชกระดับแถวหน้าของไทยที่ถือเป็นมวยเอกมาอย่างยาวนานนับสิบปี